วัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผมหนึ่งเก้าสาม Studio นะครับผม ฮัลโหล คิดถึงกันไหมครับผม ไม่ได้ลงคลิปกันนานเลย ตั้งแต่คลิปแรกที่เริ่มลงกับไลฟ์สดเนาะ ก็วันนี้จะมาสรุป update ของทางด้านของคริสต์มาสนะครับผม ก็คลิปนี้ก็คงน่าจะอยู่ราวๆ ห้าหก นาทีนั่นแหละครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรมากมายขนาดนั้นเนาะ ก็อย่างแรกนะผมที่อัปเดตเข้ามาคือตรงนี้เนาะ สิ่งที่เราจะเห็นได้ก็คือนี่ จะเป็นของใหม่นะผมต้อง on เนาะ on เวลาให้ครบเนาะ สี่ชั่วโมง แต่ถ้าใครรีบก็นี่ skip all ได้เลย หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า Robux ก็ที่มีอัปเดตเข้ามาหลักก็จะมีเบ็ดมาใหม่สองอันกับทางด้านของเรือมาใหม่นะครับผม นี่จะเปิดให้ดู นี่จะเป็นเรือมาใหม่เนาะ Holiday Dream Speedboat นะครับผม ความเร็วก็เท่ากับ Rosy Speedboat เลยเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เร็วเท่ากันเลย ก็เหมือนอารมณ์เหมือนเป็น skin มากกว่าเนาะ ก็ ส่วนใหญ่ก็มีอัปเดตมาประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะมีทางด้านของอัปเดตหน้าอัปเดตทางเหนือนะครับผม ที่กำลังจะอัปเดตมาเนาะ เป็นอัปเดตทางเหนือเนาะที่กำลังจะอัปเดตมาในครั้งต่อไป ก็เดี๋ยวรอดูนะครับผม อัปเดตทางเหนือที่จะมาต่อไปก็คือปีนเขาเนาะ อัปเดตที่จะมาใหม่ก็วันที่ยี่สิบเอ็ด สองทุ่ม เวลาเดิมก็จะเป็นการปีนเขา ปีนเขาทางเหนือ สำรวจแล้วก็น่าจะขึ้นไปตกปลาด้านบนเนาะ ส่วนอัปเดตนี้มีอะไรก็น่าจะเป็นการให้เราตั้งหลัก ตั้งหลักเตรียมสำหรับทางเหนือนะครับผม อัปเดตนี้เนาะ ก็แนะนำว่าเก็บตังค์ไว้เยอะๆ เพราะว่าอัปเดตทางเหนือจะได้ใช้ตังค์เยอะ เหมือนอัปเดตนี้เนาะ อัปเดตนี้ก็ไม่ได้ใช้ตังค์เยอะหรอก แต่ใช้เวลาเยอะมากกว่า ใครมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามได้นะครับผม ส่วนคำถามก็คือ ผมจะกลับมาไลฟ์สดไหม อันนี้ไม่แน่นะผมอาจจะไม่กลับมาไลฟ์เนาะ แต่ว่าถ้ามีเวลาผมก็จะพยายามกลับมาไลฟ์เนาะ ก็จะพยายามไลฟ์ได้นานที่สุดประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมง เท่าที่ผมอยากพยายามให้ไลฟ์ได้มากที่สุดนะครับผม ส่วน เอ่อ ถ้ากลับมาไลฟ์แล้วเล่น map อะไรก็อาจจะเล่น map fisch ไม่ก็ map ทั่วไปนะครับผม อืม อย่างต่อไปก็คือแนวทางการทำคลิปของผมก็ อาจจะทำเรื่อยๆนะครับผม map ไหนน่าสนใจผมก็จะเป็นแนวทางเนาะ ถ้าผมรู้จัก map นั้นดีพอนะครับผม แล้วส่วนคลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผม ก็สวัสดีครับผม ขอบคุณที่รับชมนะ สัญญาว่าคลิปต่อต่อไปผมจะพัฒนาให้ดีขึ้นเนาะ บ๊ายบุย เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม Good night นะครับ